ไอ้ส่วน อืมที่เขาเกี่ยวกับ กับที่รัฐบาลเขาพูดเกี่ยวกับการให้ลดการทำข้าวทำอะไรนะไอ้ก็ชาวนาเขาทำข้าวจะไม่เขาทำอะไรนะ ใช่ไหมล่ะ อย่างหนึ่งก็ถ้าถ้าจะถ้าจะลดในส่วนนี้ควรควรจะดูแลเกี่ยวกับ ปุ๋ยเคมีอย่าให้มันแพงเกิน เกิน เกินกับ ราคาข้าวเนี่ยมันมันมันห่างกันริบเลยนะอาจารย์ ถ้า ถ้าปุ๋ยสอบหนึ่งตกไปว่าประมาณเก้าร้อยถึงพันบาท นะแต่ถ้าถ้ามาหารเป็นกิโลแล้วก็ตกไปกิโลหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาทก็มีตามตามตามบางปีนะที่ตก ไปพันสองพันเอ็ดพันสองนะปุ๋ยสอบหนึ่งห้าสิบกิโลนะ แต่มามาข้าวเรานี่แค่แค่กิโลละไม่กี่บาทบางอย่างสูงบางปีก็แค่สิบบาทนี่ก็ยัง สิบเอ็ดสิบสองบาทมันมันไม่คุ้มกันนะครับ
อืม
มันไม่คุ้มกับกับปุ๋ยเคมี
อืม
<laughs> ถ้าจะให้เขาทำถ้าจะให้ให้เขาลดพื้นที่เนี่ยผมว่าผมว่าให้ให้ไปดูเกี่ยวกับเกี่ยวกับสารเคมีเกี่ยวกับเกี่ยวกับปุ๋ยเคมีอะไรนะให้มันให้มันสมดุลกันก็พอแล้ว
ที่มันเป็นต้นทุนใช่ไหม
ครับ
อืม
กับ เพราะว่า เพราะว่าส่วนมากแต่มันมันถ้ามันไปลง ถ้าถ้า ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ย เคมีซะเลยมัน มันก็มันก็ได้ไม่เท่าไหร่อย่างนี้ นอกจาก นอกจากตรงจุดไหนที่เขาถ้าสมมติว่าเขาทำนาถ้าไถกบตอซางข้าว แล้วมันจะเป็นปุ๋ย อีกทำถ้าทำไปเรื่อยๆมันมันก็จะลดส่วนนั้นอยู่ ส่วนนี้ในอย่างเรา เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเนี่ยเราก็ได้ ได้ขี้มูลมันไปใส่ที่นา
อืม
นำลงไปปลูกอาจจะปลูกแตงปลูกอะไรมันเราก็ได้ใส่ที่นาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะมันมันมันก็ดีอยู่ส่วนหนึ่ง
แล้วมีมีที่ที่กั้นไว้ตรงนั้นปลูกอะไรครับ
ดี ตรงตรงนี้
ข้าง ๆ
เออนั่นแหละนั่นก็จะปลูกพริกปลูกหอมปลูกปลูกผักกินในครัวเรือนพวก พวก
สวนครัว
ขาบสวนครัวพวก คะน้าพวก กาดเขียวพวกอะไร
แล้วไปเอาพันธุ์มาจากไหนอะ
ก็ตอนนี้ซื้อมาจากตลาด ซื้อมาก็
แล้วได้ใช้เล้าข้าวบ่
ฮะ
เล้าข้าว
<laughs> ตอนนั้นเราข้าว
ใช้บ่
ก็
ใช้เก็บบ่
ก็ไว้เก็บข้าว ก็มาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไว้ ใส่ยุ้งฉางใส่เล้าข้าว ตรงนั้นเราก็ปลูกพริก ไว้กิน ปลูก ผัก มันอีกคือมาแปลงอีกแปลงที่ยังไม่ได้ทำมันก็อยู่มันมันอยู่ มันยังมีปัญหาเรื่องน้ำเลยไปซื้อปั๊มมานะปั๊มหนึ่งวันนี้
แพงไหมครับปั๊ม
ซื้อมาห้าพัน
อืม
ซื้อมาห้าพัน